ถ้าคุณเป็นกษัตริย์ แล้วรู้ว่าศัตรูมีกองทัพใหญ่กว่าคุณจะถอยหรือจะบุก แต่กษัตริย์ไทยพระองค์หนึ่งกลับล่อศัตรูมาสู้ในที่ที่ตัวเองเตรียมไว้แล้ว และศึกครั้งนี้กลายเป็นตำนานที่ยังไม่มีใครลืม ปี 2135 พม่า เริ่มบุกอยุธยาอีกครั้ง พระมหาอุปราชานำทัพใหญ่มุ่งหน้าเข้าไทย ขณะนั้นสมเด็จพระนเรศอยู่ที่เมืองเหนือทรงรู้ทันแผนศัตรูเลือกจะบุกก่อนมากกว่าตั้งรับ พระองค์เลือกทุ่งดอนเจดีย์เป็นจุดปะทะ เพราะพื้นที่เปิดโล่งมีช้างศึกพร้อมและสามารถเคลื่อนทัพได้คล่อง แทนที่จะให้พม่ารุกถึงเมืองทรงบุกข้ามแม่น้ำขึ้นหน้าก่อน พระองค์ทรงประกาศว่าใครไม่ออกรบจะไม่ใช่ชายชาติทหาร เป็นการปลุกขวัญและรวมใจกองทัพให้ฮึกเหิม นี่ไม่ใช่เพียงศึกแห่งยุทธศาสตร์ แต่เป็นศึกของศักดิ์ศรีชาติ วันที่ 25 มกราคมกองทัพสองฝ่ายปะทะกันกลางทุ่ง สมเด็จพระนเรศทรงขี่ช้างเข้าเผชิญหน้ากับพระมหาอุปราชา การรบแบบยุทธหัตถีคือการต่อสู้ตัวต่อตัวบนหลังช้าง และสุดท้ายพระองค์เป็นฝ่ายชนะ ศึกยุทธหัตถีไม่ได้จบด้วยชัยชนะธรรมดาแต่มันแสดงให้เห็นว่า การเลือกสนามรบที่เหมาะสมอาจเปลี่ยนศึกพ่ายให้กลายเป็นชัยได้ แล้วในตอนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชาวบ้านธรรมดา ต้องต่อสู้กับกองทัพทั้งกองด้วยไม้ไผ่และกำแพงดิน อย่าพลาดตอนหน้าศึกบางกุ้งค่ายแตกเพราะใจไม่ยอมแพ้